Lebaran bersama kita menyambut Lebaran. Bersama kita menyambut Lebaran. Salam bersalaman pohon kemaafan.
วันฮารีรายอนั้นเป็นวันสำคัญที่พี่น้องชาวมุสลิมต่างรอคอยเพราะเป็นวันเฉลิมฉลองเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ของชาวมุสลิม โดยก่อนวันงานจะออกมาจับจ่ายซื้อของเสื้อผ้าและหมวกกะปิยะเพื่อเตรียมต้อนรับเทศกาลวันฮารีรายอกันอย่างคึกคัก และในวันดังกล่าวก็จะเดินทางไปเยี่ยมพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนบ้านเพื่ออภัยต่อกันในสิ่งที่ผ่านมาลูกหลานที่อยู่ต่างภูมิลำเนาก็เดินทางกลับบ้านมาขออภัยและอำนวยพรให้กับพ่อแม่ทุกครัวเรือนจะมีความอบอุ่นไปด้วยบรรดาลูกๆและหลานกลับบ้านโดยพร้อมเพรียงกัน แต่ในปีนี้ครอบครัวอีกหลายครอบครัวของชาวมุสลิมจะไม่ได้มีโอกาสที่จะได้เฉลิมฉลองในวันที่รอคอยนี้อย่างพร้อมหน้าพร้อมตาเพราะต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักของครอบครัวจากการกระทำของผู้ก่อเหตุรุนแรงเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังจากสำนักจุฬาราชมนตรีประกาศเข้าฮารีรายอได้ไม่ถึงสองชั่วโมงก็ได้เกิดเหตุเสียงระเบิดดังกึกก้องบริเวณมัสยิดโตบาราหมู่ห้าตำบลกะดุนงอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีแรงระเบิดทำให้โต๊ะเก้าอี้และบ้านเรือนบริเวณนั้นเสียหายเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ทหารพรานกองร้อยทหารพรานที่ สี่สี่หนึ่งสาม ได้รับบาดเจ็บสองนายยังมีราษฎรได้รับบาดเจ็บอีกห้ารายโดยเฉพาะเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายเป็นเด็กผู้หญิง เด็กหญิงอิติมากาเจอายุเพียงสิบขวบถูกสะเก็ดระเบิดเข้าลำตัวหลายแห่งในขณะที่เธอกำลังปั่นจักรยานไปซื้อไอศครีมบริเวณนั้นในอ้อมอกของผู้เป็นพ่อในวินาทีที่เหลือได้สวดดูอาให้ก่อนสิ้นลมหายใจเป็นครั้งสุดท้าย ท่ามกลางหัวใจของผู้เป็นพ่อที่แทบแหลกสลายต่อการจากไปของลูกคนสุดท้อง
หัวใจแทบสลายนะ ไม่ทำซื้อชุดใหม่หมดนะทั้งใส่แล้ว
เสื้อผ้าใหม่ชุดสวยสีสันสดใสที่ซื้อเตรียมไว้ในวันฮารีรายอของเธอคงไม่มีโอกาสที่จะได้สวมใส่เพื่ออวดญาติพี่น้องที่ได้มารวมตัวกันในวันนี้
เขาก็ดีใจไงพอดีว่าเตรียมชุดรายอมของใหม่หมดไงเขาดีใจมากเขาไม่เคยใส่สีส้มไง
ยังมีเด็กหญิงไดฟามาแซวัยสิบแปดเดือนที่ไร้เดียงสาที่ถูกสะเก็ดระเบิดที่เท้าและนิ้วมือพร้อมกับพี่สาวเด็กหญิงนูรฟาแดมัสแซวัยสิบขวบที่มีบาดแผลบนใบหน้าหัวไหล่แขนและขาและไม่แตกต่างไปจากครอบครัวของสาลีนางสาวนูซูราสาลีและนางสาวนูราฟีดาสาลีน้องสาวสองพี่น้องที่ได้รับบาดเจ็บถ้าเธอทั้งสองไม่ถูกระเบิดก็คงได้มีโอกาสทำอาหารไว้เลี้ยงญาติพี่น้องในวันฮารีรายอแต่คงไม่มีโอกาสแล้วเพราะต้องนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลท่ามกลางญาติพี่น้องมาคอยให้กำลังใจ และยังเสียโอกาสที่กำหนดจะเดินทางไปศึกษาต่อที่อินโดนีเซียหลังจากวันฮารีรายอ แต่กลับต้องนอนรักษาตัวไม่ต่ำกว่าหนึ่งสัปดาห์เนื่องจากสะเก็ดระเบิดฝังอยู่ที่สะโพกนี่หรือคืออุดมการณ์ที่ผู้ก่อเหตุรุนแรงอ้างว่าทำเพื่อประชาชน แต่ผลกระทบที่ตกอยู่กับประชาชนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กลับตกอยู่กับประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่เสียชีวิตจากการกระทำอันไร้มนุษยธรรมและป่าเถื่อนอย่างที่สุดมากกว่า ห้าพัน รายหลายครอบครัวต้องสูญเสียบุคคลในเป็นที่รักของสมาชิกในครอบครัวในการจากไปอย่างไม่มีวันกลับถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราต้องออกมาประณามการกระทำนี้เพื่อที่วันข้างหน้าจะได้ไม่มีบุคคลในเป็นที่รักต้องจากไปเช่นเดียวกับอีกหลายครอบครัวเหล่านี้ขอพระอัลเลาะห์จงคุ้มครองผู้บริสุทธิ์ให้ปลอดภัยและจงลงโทษผู้ก่อเหตุรุนแรงอันสุดโต่งพวกนอกศาสนาเหล่านี้ให้สาสมกับเวรกรรมที่ก่อไว้